อกุศลเนี่ย ไม่ถูกเข้าไปสัมผัส โดยแม้เท่าปลายขนทราย โยมมีสิทธิ์ปรินิพพานนะพุทธเจ้าบอกคนคนนี้จะปรินิพพานเห็นนะ ในทิฏฐธรรมด้วย นั่นหน้าที่ของเราทำอะไรเราต้องทำความเพียรให้จิตอยู่ตรงนี้ หรือถ้าหลุดก็ต้องหลุดไปในกุศลอย่าหลุดไปในอกุศล อกุศลโยมก็ตั้งมาตรฐานไว้ก่อนอกุศลกรรมบท10ต้องไม่แวะเข้าไปหา เป็นอารมณ์ที่ต้องไม่แวะเข้าไปหา ไปหาปุ๊บนี่ก็ต้องใช้ฉันทะ วายามะอุสาหะอุโสลหีปฏิวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า นะเพื่อที่จะดับ อารมณ์นั้นเสียอกุศลนั้นเสียโดยด่วน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กับลมหายใจอยู่ตลอดเนี่ยอกุศลเกิดขึ้นไม่ได้เลย จริงไหมเพราะมันคือกุศลาสี อกุศลจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในนามธรรม3ตัวนี้ ใช่ไหม เวทนาอันเป็นที่ไม่น่าพอใจ หรือสัญญาสังขารอัน เป็นที่ไม่น่าพอใจนะ เนี่ย เริ่ม เป็นอกุศลที่เกิดขึ้นละ นะ เมื่อเรารีบทิ้งรีบทิ้ง ฝึกละเรื่อยๆแล้วฝึก เวลาหลุดไปให้หลุดไปใน เวทนาที่น่าพอใจเช่นปิติสุข สัญญาสังขาร นะในส่วน เนกขัมมะ นะเนกขัมมะสังกัปปะ อัปยาปาทะสังกัปปะวิหิงสาสังกัปปะ คือส่วนของเนกขัมมะวิตก ใช่ไหม หรือว่าหลุดไปในสัญญาสังขารที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชา นะอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญา หรือหลุดไปในอสุภสัญญาอาหาลัยปฏิกูลสัญญาอย่างนี้ เนี่ย โยมก็ยังหลุดไปในกุศล สิ่งที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชาถูกต้องไหม ถ้าโยมหลุดอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาลมหลุดไปอย่างนี้กลับมาลม โยมก็ยังไม่ได้สัมผัสอกุศล <laughs> แล้วก็เลี้ยงตรงนี้ให้ได้เลี้ยงตรงนี้ให้ได้ตลอด ถือว่าแม้จะหลุดไป นะ แต่โยม ไม่เข้าไปสัมผัสอกุศลเท่าปลายขนทรายนะโยมมีสิทธิ์ละ นะมีสิทธิ์แล้วก็ทำเลี้ยงตรงนี้ไป แต่พอมันไปอกุศลปุ๊บเรารู้นะ เราก็ รีบทิ้งให้ไวที่สุด